วันนี้เป็นวันสงกรานต์หนุ่มสาวชาวบ้านเบิกบานจิตใจจริงเอ่ย มาค่ะ เริ่มเลยเข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์กันแล้ว ยิ่งปีนี้เนี่ยนะคะ รัฐบาลไทยค่ะ ขอจัดใหญ่มหาสงกรานต์ WorldWaterFestival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยงานเนี่ยนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายน ณ ถนนราชดำเนินกลาง และท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ โดยททท.นะคะ และก็หน่วยงานพันธมิตรค่ะ ขนกิจกรรมมาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ทุกภูมิภาคของไทย ทั้งชุ่มทั้งฉ่ำ ทั้งเต็มอิ่มกับกิจกรรมที่ไม่หมดสนุกแน่นอน จัดเต็มแรกค่ะ กับกิจกรรมขบวนรถพาเหรดมหาสงกรานต์ที่ขบวนเนี่ยนะคะ จะเริ่มต้นจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศค่ะ เข้าสู่ถนนราชดำเนินกลาง จนไปสิ้นสุดที่ท้องสนามหลวง โดยสีสันของขบวนรถพาเหรดเนี่ยนะคะ บอกได้เลยว่านานทีปีหนจะมีขบวนพาเหรดในเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ที่ได้เห็นกันรวมกว่า ยี่สิบ ขบวนเลยนะคะ รับบุญใหญ่กับขบวนพระพุทธรูปที่มาให้สรงน้ำรับพรมงคลชัย ขบวนรถเทพีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มโหธรเทวี โดยเสด็จไสยญาติลืมเนตรเหนือหลังนกยูง ต่อด้วยความพิเศษของขบวนรถพาเหรดจาก สิบหก จังหวัดทั่วไทย ตามติดด้วยขบวนรถพาเหรดประเพณีวัฒนธรรม บ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของดีประจำจังหวัด พร้อมกับการแสดงศิลปวัฒนธรรม โดยนักแสดงและผู้ร่วมขบวนแห่กว่าพันคน รวมทั้งสัมผัสความสดใสและสร้างสรรค์จากขบวนของ เค โอ แอล Influencer ที่พร้อมพาเทศกาลสงกรานต์ไทยไปสู่สายตาชาวโลกแบบออนไลน์ ปิดท้ายด้วยสีสันของขบวน แอล จี บี ที คิว ที่ไม่ว่างานไหนขอจัดเต็มแบบเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าบ่ได้เด้อ จัดเต็มที่สองค่ะ ขาดไม่ได้เลยกับโต้โผใหญ่ คณะรัฐมนตรี คณะทูตานุทูต ประธานคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ที่มาร่วมเปิดกิจกรรมของเทศกาลสงกรานต์ มหาสงกรานต์ WorldWaterFestival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
Two one
Two one.
เรียนเชิญท่านค่ะ
และนี่ฮะ คืองานมหาสงกรานต์ WorldWaterFestival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างเป็นทางการครับ
จัดเต็มที่สามค่ะ มางานนี้ไม่ได้มาเล่นน้ำก็มาได้นะคะ เพราะว่าของกินจากทั่วทุกภูมิภาคของไทยมากันครบ จะเหนือใต้ออกตก หรือว่าภาคกลางก็มีมาให้ชิมช็อปกันแบบไม่อั้น และไม่ควรพลาดค่ะกับการแสดงจาก ห้า ภูมิภาคของไทย ที่รับประกันความสนุกม่วนชื่นม่วนขนาดร่อยจังหู้แน่นอนเลยจ้า จัดเต็มที่ สี่ สงกรานต์ทั้งทีต้องมาที่ลานเล่นน้ำ การแสดงน้ำพุประกอบดนตรี อุโมงค์น้ำ ถังน้ำล้นยักษ์ สถานีน้ำ สำหรับให้นักท่องเที่ยวที่จะได้ร่วมเล่นน้ำกันให้ฉ่ำปอดกันไปเลยค่ะ สำหรับเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อเหลือเกินค่ะว่าจะเป็นเทศกาลที่อยู่ในความทรงจำและสร้างความประทับใจให้กับประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติจากทั่วโลกที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเฉลิมฉลองประเพณีที่ยิ่งใหญ่และทรงคุณค่าของชาวไทยอย่างแน่นอนททท.เนี่ยนะคะ คาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบหก เมษายน การเดินทางท่องเที่ยวในประเทศจะคึกคักเป็นอย่างมาก คาดว่าจะสร้างรายได้กว่า สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ขนาดนี้แล้วออกไปเที่ยวสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันเถอะค่ะ